ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็เตรียมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติภายใต้โครงการ ชาร์มมิ่ง เชียงใหม่แล้วนะคะ ส่วนจะมีการกำหนดหรือว่ามาตรการที่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติภายใต้โครงการชาร์มมิ่งเชียงใหม่ขณะนี้ จังหวัดเชียงใหม่มีการเตรียมความพร้อมแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบ นำร่องระยะแรกในพื้นที่ สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง และอำเภอดอยเต่า ซึ่งขณะนี้ได้เร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้ถึงร้อยละเจ็ดสิบตามเป้าหมาย
โครงการ Charming เชียงใหม่จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่พยายามที่จะทำให้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับ ก็คือเราคาดเป้าหมายว่าท่านอยู่ที่ภูเก็ต เจ็ด วันนะครับ บวกเป็น Day แปด ท่านผ่านการ swab test สองครั้งเรียบร้อยแล้วเป็น negative นะครับ ท่านสามารถจองและเดินทางเข้าเชียงใหม่ได้ครับ แต่กระบวนการตรงนี้จะขึ้นอยู่กับอัตราการฉีดวัคซีนของประชาชนในพื้นที่เช่นกันนะครับ เพราะว่าก็ต้องให้ความปลอดภัยทั้งผู้มาเยือนและก็ผู้ที่อยู่ในพื้นพื้นที่ของจังหวัดนะครับ ตัวนี้จะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่เนี่ยต้องบอกว่าเชียงใหม่เราพร้อมเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การที่อนุญาตให้เดินทางได้จริงๆ หรือมีไฟล์บินตรงเข้าประเทศประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ทางสบคชุดใหญ่ครับ
ด้านผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ ต่างเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการรองรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ก็ภายใต้โควิดโปรโตคอลที่เราได้ทำมาตลอดสองปีที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิดแล้วเนี่ยเราก็ให้พนักงานของเราเนี่ยใส่แมสทุกคนนะฮะมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีที่วัดอุณหภูมิตลอดนะครับจนตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่ระบบชาพลัสนะฮะซึ่งเราจะมีระบบเขาถ้าใครฉีดวัคซีนมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถให้เขาเล่นกิจกรรมได้ทันทีโดยไม่มีการกักตัวหรือมีข้อเงื่อนไขอื่นแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนหรือรอคิวอยู่เราก็จะมี rapid test นะฮะให้ swab ที่หน้างานได้เลยก็สามารถตรวจสอบตรงนั้นได้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วความพร้อมเราค่อนข้างจะพร้อมมากๆครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย สามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ตามปกติ หากได้รับการฉีดวัคซีนครบตามที่กำหนด และปฏิบัติตามมาตรการและคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ โดยประชาชนในเชียงใหม่ก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว เพื่อมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
ค่ะจริงๆเห็นด้วยเพราะว่าอันดับแรกก็คือจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักแบบเดิมเนาะแล้วก็ผู้คนที่นี่ก็จะกลับมามีสีสันขึ้นนะคะแบบเหมือนเมื่อก่อนค่ะจริงๆคิดว่าที่ผ่านมาทุกคนป้องกันตัวเองแทบว่าตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนอยู่แล้วค่ะเช่นการใส่แมสการล้างมือบ่อยๆทาเจลแอลกอฮอล์หรือว่าก็มีออกกำลังถ้าโดยส่วนตัวค่ะก็คือออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือรักษาระยะห่าง
<laughs> ขณะนี้มีโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือชาแล้วกว่า สามร้อย แห่ง พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ต้องมีการเร่งเดินหน้าการฉีดวัคซีนให้เป็นไปตามเป้าหมายโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวมาช่วยฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ต่อไป พงศกรวุฒิเดช ณสนันปัญญา NBT เชียงใหม่รายงาน